พระพุทธเจ้าสอนเราว่าเรามีความตายเป็นที่สุด ถ้าเราคิดถึงจุดนี้ได้ชีวิตเรามันก็ จะไม่ตั้งอยู่ในความโลภจนเกินไป จะไม่ตั้งอยู่ในความโกรธจนเกินไป จะไม่ตั้งอยู่ในความหลงมากจนเกินไป ชีวิตของเราทุกคนเกิดขึ้นมา ตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้าย ชีวิตของเรานั้นเดินตามวิบากกรรมทั้งหมด ไม่มีเหตุใดที่แปลว่าเรื่องบังเอิญ ที่จะเกิดขึ้น เวลามีเรื่องอะไรขึ้นมากับชีวิต ถ้าเราไปตั้งปัญหาไปตั้งคำถามให้จิต จิตมันก็จะพิจารณาไม่หยุดความฟุ้งซ่านเกิดจากความปรุงแต่งก็จะเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างในชีวิตนี้ ขอให้คิดว่ามันต้องเกิดแน่เพราะมันเป็นวิบากกรรมของเรา พระพุทธเจ้าสอนเราชัดเจนมากว่า หากเราไม่มีวิบากกรรมกับใคร วิบากกรรมนั้นก็จะไม่ตกต้องถึงเรา ยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเราไม่เคยด่าใครมาเลยแต่อดีต ตั้งแต่เราเกิด ชาติต้นจนถึงปัจจุบัน ก็จะไม่มีใครด่าเรา หากเราไม่เคยลักทรัพย์ใครเลยตั้งแต่อดีต ในชาติปัจจุบันก็จะไม่มีใครลักทรัพย์เราจะไม่มีใครโกงเรา น้ำจะไม่ท่วมบ้านเราไฟจะไม่ไหม้บ้านเรา อย่างนี้เป็นต้น ทุกครั้งที่เกิดวิบากกรรมขึ้นกับเราก็ขอให้ทุกคนรู้ว่าเรามีโอกาสได้ใช้หนี้กรรมแล้ว ยิ่งเราใช้หนี้เข้าไปเท่าไหร่เมื่อวิบากกรรมเราหมด เมื่อเราหมดซึ่งวิบากกรรมต่างๆความสบายกายสบายใจความเป็นสุขก็เกิดขึ้นแก่เรา ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนต้องคิด อุปมาอุปไมยไว้ว่า เหมือนชีวิตเราอยู่กลางแม่น้ำ การปฏิบัติธรรมเหมือนการต้องว่ายทวนน้ำไปเรื่อยๆ หากเรายังไม่พบขอนที่จะเกาะได้ เราก็คงต้องว่ายต่อไปด้วยกำลังของเราเอง แต่หากว่ามีขอนที่จะพึงเกาะได้ เราก็พึงเกาะขอนนั้นไป เพื่อความที่ว่าเราจะได้ก้าวหน้าต่อไปได้ว่องไว ขอนนั้นนั่นก็อุปมาอุปไมยว่าเหมือนดังศีลที่เรารักษา เราเกิดมาพบพระพุทธศาสนา แล้วเราก็รักษาศีลตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอน ศีลทั้งห้าข้อเนี่ยเป็นตัวเป็นบาทฐานของการเกิดสมาธิ หลายๆท่านบอกว่าปฏิบัติสมาธิแล้วไม่ได้ผล พอปฏิบัติสมาธิแล้วไม่ได้ผลก็ขึ้นชื่อว่าศีลของเราไม่บริบูรณ์ ถ้าหากว่าศีลของเราบริบูรณ์แล้วสมาธิความเยือกเย็นของจิตก็จะบังเกิดขึ้น เมื่อสมาธิและความเยือกเย็นของจิตบังเกิดขึ้น ก็จะบังเกิดปัญญา ให้เราใช้ในการแก้ไขปัญหาและก้าวเดินต่อไปสู่ความสำเร็จได้แน่นอน ฉะนั้นเมื่อเรามีกำลังของศีลที่ดีแล้วเราก็จงมีความ มั่นคง ในพระพุทธเจ้า มั่นคงในพระธรรม มั่นคงในพระอริยสงฆ์ ไม่ลังเลสงสัยใดๆทั้งสิ้นทั้งปวงมีความรักมีความเคารพมีความศรัทธาด้วยความมั่นคง ไม่ให้กิเลสทางใจ กิเลสทาง กายเกิดขึ้นกระทบกระเทือน ต่อพระรัตนตรัย ตัดความลงลังเลสงสัยทั้งหมดทั้งปวงไปเสีย อย่าให้เกิดขึ้นกับจิต สมาธิของพวกท่านก็จะมีความมั่นคงขึ้น คิดง่ายๆไว้สม่ำเสมอว่าชีวิตเราต้องตายแน่ๆชีวิตเราต้องตายแน่ๆเราเกิดมาเพื่อตายเราเกิดมาเพื่อความพลัดพรากต้องจาก เราจะรักษาศีลนั้นบริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยดีเหมือนเราดังเกาะขอนไม้ไว้แล้วก็ว่ายไป เราก็จะมีโอกาสถึงฝั่งแล้วก็มีโอกาสจมได้ยากด้วย เมื่อเรามีขอนไม้ที่เกาะแล้วก็มีจุดมุ่งหมายที่แน่นอน ก็คือมีพระพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ที่เห็นอยู่ เมื่อเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเรามีจุดมุ่งหมายเราก็ไม่สงสัยเราก็ว่ายไปถึงจุดมุ่งหมาย สุดท้าย ให้เราคิดว่า ทุกอย่างที่เราทำใน ชาติปัจจุบันนี้ ทำเพื่อมรรคผลพระนิพพาน อารมณ์ทั้งสี่อย่างนี้ต้องคิดทุกวัน ถามว่าทำไมต้องคิดทุกวันอารมณ์สี่อย่างนี้ถ้าเราคิดทุกวันจนอารมณ์ทรงตัวนั้น ท่านเรียกว่าอารมณ์แห่งพระอริยเจ้า เป็นอารมณ์ที่ตัด จากอบายภูมิ ทำให้เราไม่ต้องตกนรกอีกต่อไป ชีวิตที่มีอยู่นี่ก็ เราสามารถเกิดเป็นคนได้เป็นเทวดาได้ แต่ไม่ตกนรกอีก อารมณ์สี่ข้อที่พูดไปทั้งหมดนี้ถ้าพวกท่านทั้งหลายคิดพิจารณาทุกวัน จิตของท่านจะทรงพลัง มีอำนาจทางจิตทางสมาธิที่มั่นคง การสำเร็จอริยมรรคอริยผลก็จะบังเกิดขึ้นแก่เราแน่นอน